เขาท่าขนาดเนาะเสียมหน่อย ขั้นตอนต่อไปจ้าล้างละเฮาก็มาเคียนจ้ะ โอ้ หอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา
พอกันอีกแล้ว
<laughs> มาพอกันอีกแล้วคือเก่าพี่น้อง
เอาหน่อไม้คือเก่าจ้ะ
จ้ามื้อนี้ก็มีน้องดามานำกะอัปเดตเรื่องอาการตาของน้องดาเนาะก็ดีขึ้นแล้วแม่นบ่
ดีขึ้นแล้วจ้ะ ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วว่างันสองสามมื้อขึ้นหลังหันกะเจ็บตาแห้งค่ะพี่น้องมื่นตาก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้เข้าป่าหน่อไม้นำ มื้อนี้กะอยากมา อยากมาหลายก็เลยพามาค่ะก็จะมาเอาหน่อไม้แล้วก็ไปเฮ็ดหน่อไม้เคียนพี่น้องจะเบิ่งหน่อไม้รุ่นรุ่นยาวๆหน่อไม้อยู่สูง เออไปเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้แล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดหน่อไม้เคียนนำกันจ้า งามดีอันนี้ข้างๆค่ะ ทางเอาจ้าพี่น้อง นอสูง โอ้ ระวังเด้อ หน่อใหญ่ๆพี่น้อง เออได้ได้ละ
อืม งาม เขียนอะ
อืมผึ่งขาวงามอีกแล้ว โอ้มื้อนี้เอาหน่อสูงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
หักเอาดีกว่า
เพราะว่าจะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้เคียนจ้ะ อืม อืมหน่องามเนาะพี่น้องเอ้ย เทิงๆอีกจ้ะ
อืม
พุ่นน่ะ
เกลี้ยงเกลี้ยง
อืม อืม อันน้อยมัน แหนงน้อยมันจ้ะ เปียอีก เห็นบ่ หลายเด้อนี่พี่น้องแต่ว่าคนมาเอาก่อนอยู่ถ้ามีถ้าบ่มีคนมาเอาก่อนนี่เราคงสิได้หลายคักจ้ะ ย่างเข้ามานี่ตั้งซบลบเลยล่ะ ไปย่างเบิ่งอีก มื้อนี้ย่านได้แต่แบบนี้ล่ะจ้ะแหนงมัน
โอ้ข้างในก็มี
หน่อนี่เออหน่อเขามาเอาก่อน มีบ่ทางนั้น พูนเข้าไปในพูน
นี่โอ้
โซนนี่แหละเป็นหม้องที่ว่าเรามาเอาแล้วได้หลายๆ
น้องงาม อันนั้นนี่ก่อน
ใส่เออนี่โอ้หน่อบักใหญ่ พู้นน่ะพี่น้อง
โอ้
อวบดี
ใช่อีกแม่
โอ้พี่ดา พู้นน่ะ แหนงมันน่ะใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่เขาตัดเอา
อืมมีแต่แหนงงามๆ
โอ้ยฟังให้ก็มี
ใส่ ทางนั้นก็มีบ่
นี่นี่นี่
โอ้ แหนงน้อยๆโอ้นี่แหนงใหญ่
นี่น้อยใหญ่ๆก็มี
เด้ดาอยู่ในกอเห็นบ่เออ รุ่นนี้เฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ได้ ไปแกงก็ได้จ้ะ
เอาอย่าง
หันเทิงนั่นดา เห็นบ่เป็นแหนงเทิง แดงๆนั่น เห็นบ่ตอนน่ะ เออ
ตาบ่ดี
อึบนี่พี่น้องงามๆเลยจ้ะ มาหักผาน้องดา น้องดากำลังสับหน่อไม้ใส่ กระตา
นี่ล่ะ
แม่น
แยกเกาะ
เข้าได้บ่
อืม
งาม
เสียม เสียมเข้าเขา
เออเสียมหน่อยเขาดีๆพี่น้อง
ย่านแต่ตำปลายมัน
อืม ไป เห็นไหมนั่น เออ นี่แต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
งามนะเนี่ย
อืมหุ่นงามคัก
ตามนอ
หน่อใหญ่เติบอยู่ นี่ หน่อไล่
คือเรา งามงาม
ฮะ
พริกได้สิเอาได้มัน
ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่นะนี่ ลองเนาะ
โอ้
ตามมาจ้ะ
หน่อใหญ่ เออ <laughs> ตกแล้วพุ่น เคี่ยวออกมา ซับตกแล้วยังหาทางเอาอีกเด้พี่น้อง
จังได้แล้ววันนี้
แม่ว่าทางพี่นะเอาเสียมมาต่อยเอาทางนี้ เห็นบ่มันสิมีปองออกมา โอ้โชว์โชว์ หน่อใหญ่งามคัก
โชว์หน่อไม้งามกว่านะ
เออ
ทั้งงามทั้งเอายากเลยวันนี้
โอ้ยคุณพี่น้องเลย งามคัก โอ้เมื่อนี้บ่ได้เห็นหนอดอกพี่น้องเอ้ยคือสิได้เห็นตาแหนงจังสิละจ้า เด้ทางพี่ สูง มันสูงเด้หนอบวช
โชว์
คันเอาบ่ถึงก็บ่เอา
ลองมากันนะ
อันที่เราเอาหนอสูงเพราะว่าเราเอาไปเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยนเผาเด้อจ้าพี่น้อง
ตกลงมา ตกลงมาแม่เออ
เออได้เสย
หน่อน้อยมันอยู่นอกเนาะ
นี่เด้
นี่แหละ
แหนงใหญ่อยู่ อู้งามพร้อมดา
โอ้
พุ่นข้างในก็มีอีก
ทางนี้
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า <laughs> เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ น้องดาแง่นหลายบ่ได้มาเอาหน่อไม้นำแม่ ตาบ่เซาดีก็อยากมานำ พุ่นน่ะ
โอ้ น้อยใหญ่
อืมหน่อใหญ่ มีอีกบ่
นี่เดี๋ยวนะนี่
เออซุ่มน้อยๆนี่ แหนงน้อยมัน
หน่อไม้ถุงก็คือสิงามเนาะนี่
เออหน่อไม้ถุงก็งามแล้ว หน่อพอดีกิน
หมดแล้ว
หัวตะพ่อนอ <laughs> นอก็นอน้อยๆเขาเจ้าเอาหนีหมดพี่น้อง แต่ว่าแหนงนี่หลายจ้ะ ที่เป็นแหนง พู้นน่ะดาอยู่ในในดาเสียวจั่งใด
เสียงตามเอา
เอาเสียมตำ แต่ละรอบมาบ่เอาเด้แหนงน้อยๆจั่งซี้พี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ได้เอาจ้ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ <laughs> เฮ็ดคลิปต่อไป
ตามเอากันนะ
เดี๋ยวก็สิมีคลิปใหม่ๆพี่น้องแนะนำมาก็ได้จ้ะว่าสิให้เราเฮ็ดคลิปแบบใดบางคนก็มักคลิปอาหาร ก็คอมเมนต์มาได้จ้ะอาหารบ้านๆอีสานของเรานี่นะ เพราะว่าถ้าเบิดหน้าเห็ดหน้าหน่อไม้แล้วเราก็อยากหาคอนเทนต์ ดีๆเฮ็ด ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ
คือบ่ขาด
มันนั่นมันลุ่มเด้ดาพุ่นน่ะหน่อมันอยู่เทิงๆ เออ เออ อันเด้
อ้าว
ออกแล้วหั่นเขียนออกมาพี่
ลงมา ลงมา
ลงมาแม่ สุมันขึ้นซะก่อนสุมันขึ้นให้มันออกมาแล้ว เออเออเออ
ลงมา เออ
ไปทางพุ่นบัดนี้ ก็สิได้
เอาหยากเอาเย็นแต่เนาะเนาะ
เอายากเด้พี่น้อง หน่อไม้เขี่ยนนี่เราบ่ค่อยอยากรับดอกจ้ะมันเฮ็ดยาก ซั่วเราสิไปเผาแล้วก็มาเคี่ยนแล้วก็ไปต้มให้จืดแล้วก็มาคั้นอีกจ้ะ
เอาลำบากพร้อมจ้ะ
เอาลำบากพร้อม ค่ะ งามเด้นอนนี่
ถ้าได้แนวนี้มันก็คือสิดีเนาะ
อือ แม่น หน่องามแล้วบัดนี้ อู้เขาท่าขนาดเนาะเสียมหน่อย เอาไปขุดหน่อไม้ไรเนาะ คือสิคัก บ่แม่นมันเป็นตาเต่ามันติดา อืมงามอยู่
ก็งามอยู่
จ้าพี่น้องก็ได้หน่อไม้รุ่นพอดีเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยนจ้ะงามๆเลยนี่จ้ะ ต่อไปเฮาก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปเผาค่ะพี่น้องเผาแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้เขี่ยนนำกัน พี่น้องติดตามไปเบิ่งว่าหน่อไม้เขี่ยนเฮาจะเฮ็ดเป็นวิธีแบบใดนะคะ ไปไปกันค่ะ เผากันค่ะพี่น้อง นี่ก็
การเผา
เฮาเลือก หน่องามๆจ้ะมาเผา เผาให้มันได้ที่พุ่นละให้สุกกะว่าให้สุก เผามันจังหอมจ้ะ บางคนมันก็ไปต้มเอาเด้เคียนน่ะแต่ว่าเฮาเลือกเผา
เพราะว่าเผาเอามันสิหอมกว่า
แม่นเผาเอามันจะหอมกว่า เริ่มได้ที่แล้วจ้ะ เผาให้สุกแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ฮ้อนฮ้อนเฮ็ดยาก เอามาถึงขั้นตอนการปอกจ้ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันที่เฮาเผาแล้วละจ้ะพี่น้อง
แล้วก็สิเอามาปอกจ้ะ
แกะแล้วก็จะเป็นแบบนี้งาม <laughs> คือถิ่มไว้แท้เมื่อกี้นี่ <laughs> ดึงลงลุม ดึงลงทั้งลุมหน่อไม้มันค่อยจะบ่อนขาดออก
ตัดก่อน
อันใดที่มันแก่ๆเฮาก็ตัดออกจ้ะ แล้วก็เอาไปล้างดีๆแล้วก็จะมาเคี่ยน สวยงามจ้ะ หอมเด้นี่พี่น้อง เผาหอมบางคนมันก็เฮ็ดแบบที่ว่าต้มต้มแล้วก็มาเคี่ยนแต่มันจะบ่หอมแต่เฮาเลือกเผาหอมแน่นอนจ้ะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะล้างละเฮาก็มาเคี่ยนจ้ะ เอาเข็มก็ได้หรือบางคนเพิ่นก็เอาส้อม หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้จ้ะ แต่อันนี้เราเอาเหล็กแหลม เขี่ยนเขี่ยนเขี่ยน แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ถ้าเราเฮ็ดเส้นน้อยหลายน่ะ มันเวลาเราไปซุปน่ะมันพันกัน บางคนมันก็บ่มักเดะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ แต่ว่าขั้นตอนมันหักหลาย <laughs>
หลายขั้นตอน สั่วสิแล้ว
กว่าจะได้เป็น หน่อไม้เขี่ยน อันนี้เราก็ทุบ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 จ้ะ นี่ ได้แบบนี้จ้ะ แล้วเราก็เขี่ยนแล้ว แล้วเราก็เอาเกลือมาซาวซาวซาวคั้น เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ ตีให้มันอ่อน มาที่นี้เราก็จะใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือคั้นให้มันอ่อนๆ เบิ่งพอดีเด้อเกลือ เบิ่งให้มันนั่น พอดีกันกับหน่อไม้จ้ะ คั้นกะว่าโดนเติบพู้นล่ะ ให้มันอ่อนให้น้ำออก ให้น้ำขมมันออกจ้ะ ตอนนี้เราก็คั้นใส่เกลือได้ที่ละพี่น้อง น้ำขมมันออก แล้วเราก็จะมาปั้นเป็น เป็นปั้นจ้ะ ปั้นเอาน้ำขมออก ปั้นดีๆจนน้ำ จนบ่ให้มีน้ำนะจ๊ะ แล้วเราจะเอาไปนึ่งต่อ อันนี้เราก็ได้แล้วนี่ ก็จะเอาไปนึ่งจ้ะ ครึ่งชั่วโมง
อ่ะต่อไปก็จะเป็นการนึ่งนะครับ
น้ำเดือดแล้วเราก็เอาขึ้นจ้ะ ปิดฝาถิ่มไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ฮ้อน เอาวางใส่ซ้ำนี่จ้ะ โอ้ หอมเหลือง งามเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คถุงกันจ้า หลังจากปบแล้วเราอย่าเอามือจับเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะ มันจะเน่าจ้ะ แพ็คใส่ถุงเลย เอาแนวตักแพ็คใส่ถุงเลยจ้ะ มาที่นี้เฮาก็ จะมาไล่ลม <laughs> คือบ่ให้มันมีลมอะนะจ๊ะ ถ้ามันมีลมถ้าถ้าถุงมันพองนะ มันก็จะเสีย บ่ให้อากาศเข้านะ โอ้ยร้อนเด้อ ร้อน ร้อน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  อันนี้มันสิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มัดปากถุงเลยจ้ะ มันก็สิขึ้นมานี่ ซ่อนถุงบัดนี้ โอ้ ร้อน ไล่ลมออกดีๆจ้ะ ถ้าไล่ลมออก บ่ให้มีลมเลยจ้ะ มัดยาง อืม กลับไปซ่อนถุงคือเก่า เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ สามารถเก็บไว้ได้โดน อุ๊ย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  ได้สิเหียลงนี่ <laughs> จนค่ำจนมืดเนาะ <laughs> เฮาก็ได้ นี่จ้า นี่เด้ อันที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้ว อุ้ยร้อน
ยังหวน
เฮาก็จะไว้จั่งซี้เนาะ แล้วก็แขวนไว้ก็ได้จ้ะ เอาฟางมามัด แล้วก็แขวนเป็นคู่เป็นคู่ไว้ มันจะเป็นจั่งซี้ ยาม เวลาที่เฮาสิกินเนาะ เฮาก็เอาออกมา เฮาอั่นย่องยานางใส่แล้วก็อูใส่เลยพี่น้อง แล้วก็ตำซุปเลยจ้ะ แซ่บคือเก่า ย้ายหม้องปานกบเดะเดี๋ยวนี้นะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรก <laughs> ตั้งแต่ไปหาหน่อไม้เลยพี่น้อง คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆเลย มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ไล่ลมออกดีๆบ่ให้มีลมได้ห้าถุงบ่ตักเอาให้เบิดเฮ็ดยาก <laughs> หลายขั้นตอนโพดปกติเราบ่ได้รับออเดอร์เด้อจ้ะหน่อไม้เขี่ยน ส่วนเฮ็ดไว้กิน เฮ็ดไว้กินเจ้าของเพราะมันเฮ็ดยาก มันใช้เวลาโดนนั่นนะจ้ะ รับออเดอร์จะเป็นหน่อไม้ไร่แต่ว่าก็ต้องรอเวลาแหน่นี่ได้ละอืมเห็นบ่นี่จ้ะงามอู้ฮ้อน <laughs> ฮ้อนคักแล้วแล้วอ่ะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ติชมไว้นำจ้าสำหรับคลิปนี้ก็นี่ล่ะนำเทคนิคดีๆมาฝากพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดไว้กินลองเบิ่งจ้าเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยนไว้กินโดนๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมค่ะเฮาสองคนก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ